นะโมตัสสะภะคะวะโตกันเลยทีเดียว <laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชม headlightmag Clip ทุกท่านครับ jimmy ธนเทพธเนศนสายและ
คิวยุทธพิชัยวนุมาศครับ
รวมทั้งช่างภาพของเราพี่แชมป์นะครับ เรายังคงอยู่ในมาตรการรักษาระยะห่าง Social Distancing กันนะครับ จากผลของการระบาดโควิด สิบเก้า ดังนั้นขออนุญาตใส่หน้ากากอนามัยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับทุกท่านเว้นระยะห่างกันไว้ สอง เมตรนะครับ แล้วก็ถ้าหาจองวัคซีนฉีดกันได้ก็ฉีดกันซะนะครับ จนป่านนี้ผมก็ยังไม่ได้ฉีดสักเข็มเลย ทั้งที่ป่วยเป็นโควิดไปแล้วรอบนึงนะฮะ เอาละวันนี้เราอยู่ใน Toyota Hilux Revo GR Sport โฟร์ บาย โฟร์ สองจุดแปด ลิตรนะครับผม Top of the Line ของตระกูล Hilux Revo ในตอนนี้มาพร้อมกับราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โหแพงเอาเรื่องเหมือนกันนะ
แพงกว่า Hilux Revo Rocco ตัวท็อปประมาณ สี่หมื่นสามพัน บาท
คำถามก็คือจ่ายเพิ่มอีก สี่หมื่นสามพัน บาทเนี่ยมันคุ้มไหมนะครับ แล้วที่เขาบอกว่าปรับช่วงล่างมาเนี่ยมันปรับมาดีมากน้อยแค่ไหนเมื่อลองขับขี่กันจริงๆแล้วนะครับ เอาล่ะเดี๋ยววันนี้จะพาไปลองขับกันแบบสั้นๆให้รู้กันไปเลยนะ ตัวรถเนี่ยคิวมันมีความแตกต่างจาก Hilux Revo Rocco ปกติยังไงบ้าง
ภายนอกเนี่ยก็จะมีกระจังหน้าดีไซน์ใหม่สีเดียวกับตัวรถพร้อมตัวอักษรโตโยต้าและก็สัญลักษณ์ จี อาร์ ชุดแต่งกันชนหน้าแล้วก็กันชนหลังสีดำเมทัลลิก ซุ้มล้อสีเดียวกับตัวรถเสริมด้วยสีดำเมทัลลิก ล้ออลลอยลายใหม่พ่นสีคาลิปเปอร์เบรกเป็นสีแดงแล้วก็ติดตั้งสัญลักษณ์ จี อาร์ เข้าไป กระจกมองข้างเป็นสีดำเมทัลลิกพร้อม welcome light เสาอากาศก็เปลี่ยนเป็นแบบ shark fin สัญลักษณ์ จี อาร์ และ GR Sport บริเวณด้านข้างและฝาท้าย sport bar สีดำเมทัลลิกพร้อมไฟส่องสว่าง แอล อี ดี แล้วก็พื้นปูกระบะสติกเกอร์ด้านข้างและกระบะดีไซน์เฉพาะรุ่น GR Sport ส่วนภายในห้องโดยสารก็มีการเปลี่ยนโทนสีเป็นสีดำสลับสีแดง เบาะนั่งก็จะมีการหุ้มด้วยหนัง suede เจาะรูผสมหนังสังเคราะห์เดินด้ายตะเข็บสีแดงพร้อมสัญลักษณ์ จี อาร์ แผงหน้าปัดและแผงช่องแอร์ด้านหน้าเนี่ยตกแต่งด้วยแถบสี Smoke Silver และสีดำเมทัลลิก แผงด้านข้างประตูตกแต่งด้วยหนังสังเคราะห์สีดำพร้อมแถบสี Smoke Silver แล้วก็สีดำเมทัลลิก พวงมาลัยเป็นดีไซน์เดิมนะครับ แต่ว่ามีการเพิ่มสัญลักษณ์ GR Sport เข้าไปบริเวณก้านพวงมาลัยด้านล่าง แป้นคันเร่งพร้อมแป้นเบรกแบบสปอร์ต นอกจากนี้นะครับก็จะมีปุ่ม Push Start ที่ตกแต่งด้วยสัญลักษณ์ จี อาร์
ส่วนระบบความปลอดภัยนะครับ มีระบบแจ้งเตือนเมื่อมียานพาหนะอยู่ในมุมอับสายตา Blind Spot Monitoring แล้วก็ระบบแจ้งเตือนเมื่อมียานพาหนะแล่นมาทางด้านหลังขณะถอยจอด อาร์ ซี ที เอ Rear Cross Traffic Alert ด้วย ขุมพลังยังคงเป็นเครื่องยนต์ หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี ดีเซล สี่ สูบ Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์ว สองจุดแปด ลิตร พร้อมระบบ Common Rail Direct Injection แล้วก็มี Turbo Charger แบบแปรผันคลี่เป็น วี เอ็น Turbo นะครับ กำลังสูงสุดก็ยังคงเท่ากับ Hilux Revo รุ่นปรับโฉมก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือ สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังสู่ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Part Time นะครับ ด้วยเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ คราวนี้เฉพาะรุ่น GR Sport จะมีแป้น Paddle Shift สำหรับเปลี่ยนเกียร์ติดตั้งอยู่ด้านหลังพวงมาลัยเพิ่มมาให้เป็นพิเศษด้วย เรื่องสมรรถนะของเครื่องยนต์นั้นเอาตรงๆก็คือไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากมายนักหรอกครับ มันก็ยังเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมตัวเดิมแบบเดียวกันกับที่เราเคยลองกันมาแล้วในตัว Revo Rocco นะฮะตัวก่อนหน้านี้ แต่อย่างไรก็ตามผมแอบตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าตัวเลขจากการจับเวลาของเราทำไมมันแอบเร็วขึ้นประมาณ ศูนย์จุดสอง วินาทีเหมือนกันนะ อาจจะเป็น condition ของรถแต่ละคันที่มาลองขับกันก็ได้นะครับ สังเกตเลยว่าการตอบสนองของคันเร่งมันไวนะ มันไวใช้ได้ทีเดียว ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมค่อนข้างจะประหลาดใจนิดๆเหมือนกันนะ ความต่างของเรื่องเครื่องยนต์เนี่ยถือว่าไม่เยอะ การทำงานของเกียร์ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจาก Rocco การเก็บเสียงในห้องโดยสารพูดตรงๆเลยนะครับว่ามันก็ยังคงไม่ได้ดีขึ้นไปกว่าเดิมเท่าไหร่แล้วฮะ เอาแค่สักประมาณ ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็เริ่มมีเสียงลมกันเข้ามาอยู่บ้างเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าต่ำกว่า แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปเนี่ยเสียงลมก็ค่อนข้างน้อยอยู่นะ ความเปลี่ยนแปลงสำคัญของ Hilux Revo GR Sport อยู่ที่ช่วงล่างครับ ระบบการสะเทือนด้านหน้าเนี่ยยังคงเป็นแบบอิสระปีกนกคู่ Double Wishbone พร้อม coil spring จาก เอ็น เอช เค ซึ่งถูกปรับเซตให้มีค่า K ที่มากขึ้น แล้วก็มีเหล็กกันโคลง ส่วนด้านหลังนั้นเป็นแหนบแผ่นซ้อนซึ่งเพิ่มขึ้นจาก สาม แผ่นเป็น ห้า แผ่น เป็นของ เอ็น เอช เค เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีการเปลี่ยนช็อคอัพทั้ง สี่ ต้นเป็นแบบ Monotube Shock Absorber ผลิตโดยคายาบ้ามาเลเซีย แกนช็อคอัพจะใหญ่ขึ้นจาก สามสิบ มิลลิเมตรเป็น สี่สิบหก มิลลิเมตร ทำให้การระบายความร้อนในน้ำมันช็อคอัพมันดีขึ้น และก็ Damping Force ก็ดีขึ้น ในขณะเดียวกันก็ช่วยให้การบังคับทิศทางของตัวรถนั้นเป็นไปด้วยความแม่นยำยิ่งขึ้น ช่วงล่างของ Hilux Revo GR Sport คันนี้เนี่ยถ้าพูดกันตรงๆก็คือทีมวิศวกรโตโยต้าเขาก็พยายามที่จะหา solution ในการแก้ปัญหาต่างๆของตัวรถ ในขณะเดียวกันพวกเขาก็พยายามที่จะเซตจูนออกมาให้เน้นความสนุกในการขับขี่ในย่านความเร็วสูงมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ผมชอบมากๆเลยเพราะว่าพอขับบนทางด่วนนะฮะในช่วงเวลากลางคืนนะครับ ชัดเจนเลยนะครับว่าในย่านความเร็วเดินทางเนี่ยเวลาที่วิ่งไปบนพื้นถนนแบบปกติทั่วๆไปเนี่ยนะครับ อาการเต้นดึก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 เนี่ยซึ่งมันเคยมีใน Revo แทบจะทุกตัวเลยเนี่ยอาการเนี้ยมันน้อยลงเนาะคิวเนาะ
ใช่ครับ
เออและในขณะเดียวกันสิ่งที่ผมค้นพบก็คือว่าเวลาที่เลี้ยวเข้าโค้งยาวๆด้วยความเร็วสูงเช่นแบบว่าบางโค้งเนี่ยผมต้องสาดเข้าไปเลยที่ความเร็วประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเฮ้ยช่วงล่างมันไปได้นะแล้วไปได้ดีด้วย
อืม
ไม่เพียงเท่านั้นมันเจอคอสะพานอยู่มันมีจังหวะที่เราทำความเร็วค่อนข้างจะสูงมากๆแล้วบั๊มคอสะพานลงไปเลยเชื่อไหมครับว่าช่วงล่างลงมาบั๊มเสร็จแบบวึบแล้วอยู่ กลายเป็นว่าช่วงล่างตัวนี้มันกระชับขึ้น และที่สำคัญก็คือเมื่อมันกระชับขึ้นแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันให้ความนิ่ง ส่วนช่วงความเร็วต่ำนะครับ ช่วงเวลาที่คลานอยู่ในตอกซอกซอยต่างๆเนี่ยช่วงล่างมันจะให้ความกระชับใช้ได้ นั่นคือพอเวลาที่คุณเจอลูกระนาดเสร็จปุ๊บ ขึ้นมาฟึบกึบเดียวแล้วอยู่นะครับ ไม่ได้มีจังหวะ rebound แบบบึ๋มอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะครับ ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณจะคาดหวังจะหาความนุ่มนวลจาก Hilux Revo GR Sport มันไม่ควรจะถูกเรียกว่าความนุ่มนวล มันควรจะถูกเรียกว่าความกระชับขึ้น แล้วก็ firm ขึ้น แต่ถามว่าแข็งขึ้นไหมมันก็ไม่ได้แข็งขึ้นขนาดนั้น เพียงแต่ว่าอาการดีดเด้งด้านหลังของตัวรถเนี่ยนะฮะจากตัวเฟรมเนี่ยมันยังคงมีหลงเหลือมาให้สัมผัสอยู่อีกนิดหน่อยนะฮะคิวถ้าที่ลองขับดูแล้วคิวคิดยังไงบ้าง
ต้องเท้าความก่อนนิดนึงว่ารุ่นที่ปรับโฉม Minor Change ไปเมื่อตอนปี สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับ ผมว่าช่วงล่างด้านหน้ามันนุ่มไป พอเป็น GR Sport รุ่นนี้เนี่ยนะครับ มันถูกปรับช่วงล่างนะ ก็คือแหนบแข็งขึ้น สปริงแข็งขึ้น แต่ว่าถูกคุมไว้ด้วยโช้คอัพที่หนืดขึ้น มันเลยทำให้การขับขี่เนี่ย ใช้คำว่าหนึบ แต่ทีนี้พอผมบอกว่าหนึบเนี่ย คนหลายๆคนอาจจะกลัวว่าเออช่วงล่างในช่วงความเร็วต่ำมันจะดีดไหม มันไม่ดีด คือโช้คอัพคุมอาการยืดยุบของช่วงล่างได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ก็อย่างที่พี่จิมบอกคือมันจะยังหลงเหลืออาการแบบเหมือนโดนเตะเสยด้านท้าย <laughs> นิดเดียว
เออ นั่นแหละ
อืม
อาการนั้นยังคงอยู่ฮะ แต่ว่ามันน้อยลงไปเยอะแล้วล่ะอืม
ใช่ ถ้าถามว่าโดยสรุปดีขึ้นเท่าที่ผมคาดหวังไหม ผมว่าโอเคนะ อืม ดีขึ้นในแง่ของความมั่นใจในการวิ่งความเร็วสูงๆ หรือเข้าโค้งต่อเนื่องยาวๆ ผมว่าอาการเอียงตัวรถก็ค่อนข้างน้อย
ใช่ อันนี้เห็นด้วย
ใช่ครับ
อืม ส่วนระบบห้ามล้อนั้นด้านหน้าเป็นแบบดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อน และด้านหลังก็ยังคงเป็นดรัมเบรกเหมือนเดิม แต่มีการปรับจูนขาเบรกให้ตอบสนอง linear ขึ้นและก็ stiff มากขึ้น อีกเรื่องหนึ่งก็คือความพยายามในการเซตแป้นเบรกให้ linear ขึ้นนะครับ จริงๆแล้วอ่ะผมกลับพบว่า feeling แป้นเบรกมัน linear ขึ้นจริง ในขณะเดียวกันคือน้ำหนักความหนืดในช่วงระยะแรกที่เริ่มเหยียบเนี่ยมันก็หนืดขึ้นนิดนึงเหมือนกัน ก็เขาพยายามจะปรับแก้ตรงนี้นะแต่ feeling ของการเบรกผมว่าถือว่าทำได้ค่อนข้างจะดี ก็เป็นไปตามความคาดหมายนะครับ ทีนี้คำถามมันอยู่ตรงนี้ ถ้าจะต้องจ่ายเงินเพิ่ม สี่หมื่นสามพัน บาทเนี่ย ได้ช่วงล่างมาแบบนี้เลย
อืม
เนี่ยคำถามคือคิวคิดว่าเป็นไง
ถ้าเป็นผมนะ คือถ้าธงในใจมาแล้วว่าซื้อกระบะเนี่ยต้องเป็น Revo เออแต่อาจจะต้องเลือกระหว่าง Rocco รุ่นท็อปแล้วก็ GR จ่ายเพิ่ม สี่หมื่นสามพัน ได้ช่วงล่างแบบนี้ไม่ต้องไป modify เพิ่มต่อผมว่าคุ้ม
ถ้าในมุมของผมเนี่ยนะฮะ ผมกำลังเริ่มมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในหัวขึ้นมาว่า สมมุติว่าถ้าเราจะซื้อเป็นแค่ Rocco อ่ะ เออ แล้วก็ยอมที่จะจ่ายตังค์เพิ่มขึ้นจาก สี่หมื่นสามพัน บาทอีกนิดหน่อย แล้วจะไปจบกับชุดโช้คอัพอย่างพวก Profender อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ซึ่งผมเคยลองขับรถ Hilux Revo ที่ใช้ช่วงล่าง Profender มาแล้ว ผมกลับพบว่า โอเคละในแง่ของช่วงล่างด้านหน้าเนี่ย ถ้าเทียบกันกับตัว GR Sport แล้วผมว่าตัว GR Sport เนี่ยทำมาค่อนข้างจะจบกว่านิดหนึ่ง แต่ช่วงล่างด้านหลังเนี่ยกลายเป็นว่า Profender เนี่ยของเขาก็ทำจบกว่าเหมือนกัน ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้ชมจะตัดสินใจยังไงละ
อืม
ว่าคุณจะเพิ่มเงินอีก สี่หมื่นสามพัน บาท แล้วคุณได้ช่วงล่างที่ให้ความมั่นใจในการขับขี่ด้วยความเร็วสูงมากขึ้นแบบชัดเจนเลยนะ แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยความนุ่มมันก็อาจจะลดทอนลงไป ในขณะเดียวกัน คุณจ่ายเงินเพิ่มขึ้นอีกประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาท something อ่า แล้วก็ไปจบกับชุดโช้คอัพ Profender ซึ่งเป็นชุด after market ที่ผมว่าค่อนข้างจะจบเลยทีเดียว แต่ว่าช่วงล่างด้านหน้ามันก็จะนุ่มไปนิดนึงอ่ะ เออ มันก็แล้วแต่ว่าคุณผู้ชมจะเลือกเอาแบบไหน
อืม
เออ
ให้ความสำคัญกับคำว่า GR Sport ภาพลักษณ์ของความเป็น จี อาร์ อะไรอย่างงี้มากน้อยแค่ไหน
หรือคุณจะให้ความสำคัญกับความนุ่มของช่วงล่างมากกว่า หรือคุณเลือกที่ว่าจะยอมกัดฟันจ่ายตังค์เจ็บๆแต่จบ
อ่า
เออ Hilux Revo GR Sport อาจจะได้ความหนักแน่น อาจจะได้ความมั่นใจที่เพิ่มมากขึ้นกว่ารถรุ่นเดิม ช่วงล่างหน้าหลัง balance ดีขึ้นกว่ารุ่นเดิมใช่นะ ให้ความมั่นใจในการทรงตัวในย่านความเร็วสูง รวมทั้งการเข้าโค้งในย่านความเร็วสูงที่ดีขึ้นกว่า Hilux Revo ตัวก่อนๆที่เราเคยลองขับมานะใช่ อันนี้จริง อันนี้ไม่เถียงเลย
อืม
แต่ถ้าจะให้เปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาดแล้วผมก็ยังมองโดยการส่วนตัวนะว่า Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ อ่ะทำช่วงล่างมาจบกว่า จบกว่าทั้งในเรื่องของทั้งการซับแรงสะเทือนทั้งความนุ่มนวลแล้วก็การทรงตัวในย่านความเร็วสูงต่างๆ รวมทั้งการขับขี่ผ่านพวกเนินสะดุดลูกระนาดในซอยต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าช่วงล่างของนิสสันตัว Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ เนี่ยทำมาได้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 ลงตัวกว่า แต่ทีเนี้ยมันเหลือประเด็นอยู่ตรงที่แค่ว่า ถ้าลูกค้ายืนยันว่าฉันไม่เอานิสสัน
อืม
ยังไงฉันจะเอาโตโยต้าเท่านั้น
อืม
ซึ่งมันมีคนประเภทนี้อยู่
ครับ
เออระหว่าง Revo Rocco และ GR Sport ตัวเนี้ยเอาไงดี
ถ้าเป็นผมนะครับ
อืม
พัฒนาการของช่วงล่างที่ดีขึ้น รวมถึงอุปกรณ์นะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาภายนอกภายใน รวมถึง Paddle Shift ที่เพิ่มเข้ามาให้เนี่ย
อืม
กับราคาที่จะต้องจ่ายเพิ่ม สี่หมื่นสามพัน บาท เป็นผมอาจจะเลือก GR Sport
อืม
เพราะซื้อมาแล้วจบเลย ไม่ต้องไปทำอะไรต่อ
อันนี้ก็คิดเห็นตรงกัน เพราะรู้สึกเลยว่างานนี้โตโยต้าทำช่วงล่างตัวนี้จบ จบจริงๆ จบขึ้นเยอะ แต่ถามว่ามันมันมันแบบยังเหลือพื้นที่ให้แก้ไขปรับปรุงอีกไหม มันก็ยังเหลืออยู่อีกนิดนึง
อืม
นะ เพราะไออาการเด้งของมันตรงนี้ไอการดีดเหมือนเตะหลังเนี่ย มันก็ยังมีอยู่
อืม
เล็กๆอยู่เหมือนกัน ถ้าขับคนเดียวอะรู้สึกไม่ได้เยอะ แต่พอนั่งกันเต็มคันรถอย่างเงี้ย มันชัดเจนขึ้นมากเลย
ครับ
เออ คงจะต้องไปรอเจอกันใน Hilux ตัว Full Model Change อีกอย่างน้อยๆ สอง ปีข้างหน้าขึ้นไปแล้วล่ะ เราว่านะ
อืม
ซึ่งตอนนั้นมันก็คงจะมาพร้อมกับ ที เอ็น จี เอ Frame แล้วล่ะ
ครับ
เออ
คือ Revo เนี่ยก็ปรับมาหลายครั้งนะ ปรับช่วงล่างมาหลายครั้ง
อืม
แล้วมันไออาการดีดตรงเนี้ย มันก็ไม่หายไปสักที ผมว่ามันอาจจะแก้ที่โช้คอัพกับสปริงอย่างเดียวคงไม่ได้ อาจจะมีเรื่องของบุชยางรองตัวถังหรือว่าเชสซี
อืม อืม
ซึ่งก็รอดูอยู่ครับว่าจะแก้ตรงนี้ได้ไหม
headlightmag คลิปวันนี้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมผม jimmy น้องคิว แล้วก็พี่แชมป์ลาคุณผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการติดตามรายละเอียดคลิป review ทดสอบรถต่างๆของ headlightmag Channel ของเรา จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ